เรียบร้อยนะคะแม่ๆกัญชา สะโพกไม่หักขาไม่หักแล้วก็ นั่งอยู่ดูตาเดี๋ยวให้เห็นตาเขาต้องใส่แบบนี้เลยนะแม่ๆนะอ่ะต้องใส่แบบนี้สะโพกไม่หักขาไม่หักแต่ขาไม่หักแต่ว่าน้องอักเสบคุณหมอบอกว่าน้องอักเสบตรงกล้ามเนื้อแล้วก็คุณแม่ฉีดยาหมอฉีดยาให้แล้วก็ให้ยามาทานเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เดี๋ยวก็เหมือนเดิมเดี๋ยวก็เหมือนเดิมก็ขอบคุณแม่ๆนะคะที่แบบว่าเป็นห่วงและเอ็นดูน้องนะคะก็คือนี่เลยเวลาหาหมอก็จะใส่ครอบปากแบบนี้นะคะเวลากัญชาหาหมอก็จะใส่ที่ครอบปากแบบนี้ก็สรุป ขาไม่หักสะโพกไม่หัก ฉีดยาแก้ปวดแล้วก็กินยาแก้ปวดแก้อักเสบนี่เลย แน่ <laughs> โอ้ยเอาเล่นเอาแบบแม่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะวันนี้เขาไม่เดินเลยแล้วเขาก็แบบว่านอนพลิกตัวไปมาแค่นั้นก็เลยต้องพามาหาหมอเร็วหน่อยนะคะมาอัปเดตอาการแล้วนะน่าจะหายแล้วแหละน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละขอบคุณนะคะ